ผู้ใหญ่2คนแล้วก็เด็ก1คนนะครับคุ้มค่าแน่นอน
그 어 떻게 말해 요? 어른 뭐라고 하지?
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
สองคน
ผู้ใหญ่สองคน baby one คน <laughs> หนึ่งคน
ก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 6,879 บาทนะคะทุกคนว้าว
ว้าว ลดลงไปอีกนะคะ
คุ้มคือถ้าสำหรับใครที่มีกำลังซื้อแล้วแบบกำลังจะไปเที่ยวอยู่แล้วพอดีนะก็ว่าคุ้มแน่นอนครับผม ใช่ค่ะ
เนี่ยคุ้มแบบเนี้ย
คุ้ม
เนี่ยลูก
เล่นที่ไหนสนอตอนนี้เล่นที่ไหนอยู่
ตอนนี้เล่นที่ไหนอยู่คะวะ
สวนน้ำ
นาวา
เอาตอนนี้เราอยู่วันนั้นนาวาอยู่เหรอคะเนี่ย
เดี๋ยวคนก็ไปกันหรอกตอนนี้เราอยู่สวนน้ำคูบอน
สวนน้ำคูบอน แต่ว่าเราจำลองทุกอย่างให้เหมือนวันนั้นนาวา
คูบอน
ไม่ทุกอย่างที่นู่นเจ๋งกว่านี้เยอะของที่นู่นคือดีกว่านี้เยอะ
워터파크.
แต่ถ้าเดือนละครั้งก็คุ้มแล้วนะ เดือนละครั้งเนี่ย
ใช่ คุ้มคุ้มคุ้ม อ่ะเรามาสู่ช่วงอ่ะเพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วแหละว่าเราเปิดไลฟ์ขายของนะก็คือกดที่ตะกร้าแล้วก็ดูกันได้เรื่องบัตรสวนน้ำผมจะบอกให้ว่ามันถ้าเราพูดตรงๆแบบตรงๆนะเราขายเนี่ยมันไม่ได้ง่ายมากเพราะคนที่ต้องไปเนี่ยต้องเป็นคนที่ไอ้คนที่จะซื้อต้องเป็นคนที่จะได้ไปเล่นน้ำอยู่แล้วเพราะเขาคงไม่ได้ซื้อตั๋วแล้วไปปล่อยปิวเล่นนะก็คือขอบคุณทุกคนที่ช่วยอุดหนุนมากแล้วก็ใครที่แบบว่ากำลังจะไปพอดีเนี่ยก็คือ โหยูดูดิ
응? 와, I want go.
ไป เดี๋ยวบอกนะไม่ต้องบอกเดี๋ยวบอกว่าไปไม่ได้บอกเองอยากทำงานนะครับเราเป็นคนให้เลือกงานเองนะครับผม
Bye. I want to
ไม่เลือกงาน
กามินอยากไป
go. จริงๆอยากไป
กามินอยากไปก็เดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามานะก็คือเราจะเปลี่ยนเป็นไม่ต้องทำงานเที่ยวอย่างเดียว
เดี๋ยวพาไป
다음에 오실 때 그냥 일 안 하고 놀
โอเคไหม
러 가자고 하셨어요.
โอเคไหม
จริง
แหมจริงเลยล่ะ
Please, you don't.
โอ้อย่าเดี๋ยวคนดราม่ากูอีก
Please.
คือ ต้องบอกว่าเขามาคืออยากทำงานแล้วก็ให้เขาได้ทำเต็มที่นะครับผมแล้วก็เที่ยวพรุ่งนี้เขาจะไปเที่ยวกับเพื่อนด้วย
อันนี้บัตร3เดือน899บาทแต่ถ้าบัตรอายุ6เดือนก็คือซื้อวันนี้ใช้ได้อีก6เดือนข้างหน้า
ก็คือบัตรเนี่ยไม่ได้หมดอายุในวันซื้อก็คือเพื่อนๆสามารถซื้อแล้วก็ระหว่างนั้นน่ะ
คือซื้อเก็บไว้อะ
ซื้อเก็บไว้ว่าผมว่าเพื่อนๆรู้อยู่แล้วแหละว่าบัตรเป็นอย่างไรอย่างไรนะ
ถ้า3 เดือนก็คือราคานี้
ปีนได้ยังเหรอลูก
899 บาท
ปีนได้แล้ว
แต่ถ้าบัตรอายุ6เดือนราคานี้999 บาทค่ะเพื่อนๆลองเลือกดูนะคะเพิ่มอีก100เดียวได้ตั้งเพิ่มอีก3เดือนอ่ะ
แต่ว่าจริงๆอะคุ้มสุดผมแนะนำรายปีถ้าใครที่มีกำลังซื้ออย่างเฉยๆนะใครมีกำลังซื้อรายปีเนี่ยมันคุ้มค่ามากเลยนะครับผม
ถูกต้อง คือยังไงอ่ะปีหนึ่งลูกต้องหยุดปิดเทอมแน่นอนยังไงต้องได้ไปแน่นอนอย่างน้อย 2-3 รอบ 2-3 รอบก็คุ้มแล้วค่ะ
นั้นเรามาให้กามินเขาคุย มันอยู่ไหนหมดอ่ะลูก อะไรอะพี่ ใคร มา
Shirt.
อีกตัวหนึ่ง
อุ้ยโทษ เราระหว่างนี้เราให้กามินเล่าเรื่องตอนอยู่เกาหลีบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงผมก็อยากฟังบางเรื่องเหมือนกันที่แบบหลายคนไม่รู้บอกเขาว่าเรื่องที่หลายคนไม่รู้แล้วอยากบอกให้เพื่อนๆรู้ปกติชีวิตประจำวันที่เขาใช้มีอะไรบ้าง
한국에 계셨을 때 그리고 지금 아무 그 가민님이 한 번도 얘기한 적이 없는 얘기를 좀 한 번 부탁드리겠습니다.
한 번도 얘기한 적 없는?
네.
아, 뭐가 있 지?
한국에 있을 때 그냥 일상이어도 괜찮다고.
음, <laughs> 뭐가 좋을까요? 한국에 있을 때? 아, 뭔가 저한테 질문하면은 제가 다 대답해 드리겠습니다.
ไม่รู้ว่าจะเล่าเรื่องไหนแต่ว่าถ้าสงสัยเรื่องไหนก็ถามมาได้เลย
궁금한 거 있으면 다 물어보 세요.
ช่วงตอบคำถามกามินนะครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นคนเลือกคำถามแล้วกันที่มันอยู่ในกรอบที่ดี มา พี่เจบัง โอเค เรามาดูกันคำถามไหน ไป
สวมเสื้อด้วย
เด็กๆขออนุญาตเสียงเบาแป๊บนึงโอเคป่ะไม่มีใครฟังกูเลยต่อเอาเป็นว่ามาคำถามกันใครอยากรู้เรื่องกามินเดี๋ยวให้เขาเล่าเรื่องแบบจริงๆจังๆมากดีกว่าผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังไม่เคยได้ฟังระหว่างนี้เนี่ยใครที่ฟังเนี่ยเราดูตั๋วดูบัตรเลยอยากได้เนี่ยก็ลองกดตะกร้าซื้อกันได้ด้วยนะครับผม เอาเป็นว่าผมว่าพูดขายบัตรอย่างเดียวมันน่าเบื่อเรามาพ่อเล่าเรื่องอื่นและเพื่อนๆน่ะรู้อยู่แล้วว่าบัตรแต่ละอันมันเป็นยังไงก็กดในตะกร้าดูกันได้มาช่วงสัมภาษณ์ล้วงลึก ถึงตอนที่อยู่เกาหลีผมอยากรู้เหมือนกันหลายคนก็อยากรู้
Q&A 시 간을 갖겠습 니다.
อยากรู้
아?
Q&A 시간.
Q&A 시간, 오케이.
ย่า
야,
แต่ผมไม่เห็นคำถามไงตอนนี้พี่บังกันหมดอะจอ
오케이. 질문을 다 해보세요.
ถามมาได้หมดเลยนะคะ
ทำไมเต้นเก่ง
댄스를 왜 잘하는지
아, 저 댄스 못하는데,
งั้น
그냥 사람들이 좋게 봐주시는 것 같아요.
ทำงานก่อนนะ
춤 잘 추는 사람은 너무 많고,
พี่ขอทำงานก่อนนะ น้องๆพี่ขอทำงานก่อนโอเคป่ะ
공부 를 못 했어가 지고,
พี่ขอร้อง อย่าเสียงดังนะ
나 중 에 그냥 친구 들 보고
โอเคป่ะครับ อ้าว
좀 진로를 이제 그쪽으로 간 거고, 이제 대학교 가서부 터, 그때부터 열심히 하 게 된 거예요.
สวนน้ำเขาเล่นสวนน้ำอยู่ใช่
จริงๆกามินบอกว่ากามินไม่ได้เต้นเก่งนะคะแต่ว่าเพราะว่าเรียนไม่เก่งก็เลยเห็นเพื่อนๆเขาเต้นกันก็เลยลองเลือกสายนี้เหมือนกันแล้วก็เต้นตามแล้วก็เลยไปเรียนมหาวิทยาลัยคณะนี้ค่ะ
ว้าวก็คือเป็น คือถ่อมตัวนั่นแหละว่าไม่ได้เต้นเก่งแต่จริงๆเต้นโคตรเก่งเลยแล้วคือเต้นได้ทุกแนวด้วยนะจากที่ผมสังเกตมาแล้วก็แอบดูคลิปย้อนหลังตั้งแต่เขายุคแต่ก่อนอ่ะ
댄스 엄청 잘한다고 칭찬해 주셨어요.
No, no, no. 너무 잘하는 사람은 많고, 저는 그래서 프리스타일 못하고, 뭐, 케이팝을 전공했던 거 아니고, 재즈만 전공해서 그거밖에 못하는데, 좋게 봐주셔서 사람들, 그 뭐지, 찰리 패밀리들도 정말 좋게 봐주시는 것 같아요.
เหมือนทุกคนก็มองเขาไปในทางที่ดีอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาอาจจะเต้นฟรีสไตล์ไม่ได้เต้นเป็นแค่แนวแจ๊สที่เรียนอยู่เขาก็เลยจะแบบไม่ได้ฟรีสไตล์เก่งอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ก็ขอบคุณที่แบบช่วยมองเขาแบบในภาพในทางที่ดี
แต่ก็โคตรเก่งอยู่ดีครับไอ้ฟรีสไตล์ของเขาคือเป็นการตอบคำถามคนถ่อมตัวเขาเป็นคนที่คิดท่าเต้นได้ด้วยนะครับแล้วก็เต้นแบบน่ารักน่ารักด้วยก็เหมือนที่เพื่อนเห็นนะเปิดเพลงอะไรมาก็เรียกว่าทุกแนวมากกว่าอย่างเพลงไทยทุกแนวก็เต้นได้หมดเลย เออต่อมีคำถามอีกอันนึงนะครับ ที่หลายคนอยากรู้นะครับ กามินมีพี่น้องกี่คน
아, 자매분 몇 명 있는지.
자매, 아, 저는 위로 오빠 한 명 있어요.
มีพี่ชายอยู่หนึ่งคนค่ะ
ก็คือทั้งหมดมีแค่สองคน มีพี่ชายแท้ๆหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ตัวของกามินเขา
ต่อไปอาเธอร์ผลักพี่แล้วก็พี่ผลักอาเธอร์ แล้วผาผลักอาเธอร์แล้วพี่ผลักอาเธอร์
พี่มันขี่เจ็ตสกีไม่ได้หรอกครับ ตอนเนี้ยเราต้องดูอะไรที่มันเป็นตามหลักความจริง เดินยากด้วย เพราะว่าพอไกลไปปุ๊บเนี่ยมันจะแสงไม่มีอีกด้วย
เดี๋ยวให้พี่เข้ามา
ได้เข้ามาก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอกเข้ามา
<laughs>
เออ
มีไดโนเสาร์มาจาก
อ่าเออขอดูหน้าจอให้มันเห็นนี่หน่อยครับผมมาถึงเรื่องพี่น้องอีกคนก็คือมีพี่ชายหนึ่งคนนะครับแล้วก็ได้ยินว่าพี่ชายเขาเนี่ยเล่นเครื่องดนตรีได้ด้วย
오빠분도 악기를 잘 다룬다고 들었는데 혹시 맞나요?
นี่พี่คุยกันอยู่ตรงนี้
오빠는 악기를 잘 다루는 게 아니라 오빠 바이올린을 어렸을 때 했는데 오빠 똑똑해서 잘해요. 근데 오빠는 공부를 잘하고 저는 공부를 못해요.
พี่ชายเป็นคนที่หัวดีค่ะ ก็เลยเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็จริงๆไม่ได้เล่นคือก็ทำเล่นได้ทุกอย่าง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเล่นไวโอลินเป็นหลักค่ะ
ก็คือว่าพี่
아, 기타를 진짜 잘 쳐요.
แล้วก็ดีดกีตาร์เก่งด้วยค่ะ
아, ตกใจ <laughs> 예, かわい
ตามผมถามบ้างเขาตกใจส่วนไหนของไดโนเสาร์เมื่อกี้
い。
그 공룡의 어떤 부분에서 놀랐는지
아, 그냥 뭔가 큰 게 와서, 큰 게 있어서 놀랬어요.
ตกใจเพราะมีอะไรก็ไม่รู้ใหญ่ๆมาอยู่ข้างๆนะคะ
<laughs>
เล่นได้ต้องนั่งใช้เสียง
아, 나, 큰, 지금 찰리 뭐 하려고 하지? 제트스키?
나 좀 소리 낮추라고.
아?
에디 소리 낮.
ก็คือพี่ชายของเขาเนี่ยเล่นไวโอลินเก่ง ผมว่าจริงๆก็คือตัวเขาเนี่ยก็น่าจะได้เขาเล่นเป็นเปียโนได้ด้วยใช่ไหมพี่ชาย
그 오빠도 피아노 잘 추는지.
아니, 오빠 피아노는 못해요. 오빠는 이제 그 습득력이 좋아서 그 기타랑 다 독학해가지고 잘 해, 손에 피날 정도로 그냥 막 연습하는 스타일이에요. 오빠도 엄청 노력파라서 저보다 심해요.
พี่ชายก็แบบว่าคือเล่นเปียโนไม่ได้ค่ะแต่จะเป็นพวกแบบเครื่องสาย
อ๋อ
저희 오 빠는,
แล้วก็ฝึกจนเล่นแบบว่านิ้วเลือดออกนิ้วด้านเลยค่ะ
저희 오 빠 는,
ถ้านิ้วเลื่อนออกก็น่าเป็นพวกกีตาร์เป็นอะไรด้วยนี่แบบนี้อะเนาะ
ใช้กีตาร์ไวโอลินค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงโคตรสงสารไดโนเสาร์เลย
<laughs>
เออโอ้โหอีกอันหนึ่งครับที่จะบอก
근데 이거 그냥
แป๊บนะผมรู้เลยไอ้คนในไดโนเสาร์เนี่ย
제 가 아까 써주 신 거 그거 그냥
ไอ้คนในไดโนเสาร์
하나씩 읽 는 게 좋을 것 같은데 조금이라도.
ไหนพูดก่อน เอาหายไปแล้วคือเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
อ๋อ
그리고
เดี๋ยวขอสคริปต์ค่ะ
อ๋อ
제가 읽으면 뿌 언니가 그러니까 상품이 있잖아요. 그 상품을 먼저 주면 제가 이걸 가지고 소개하고 두 번째 상품 주시면 얘기하고 이렇게 뭔가 전달을
ขอให้พี่ปูหยิบของแบบตะกร้านั้นๆมาโชว์แล้วก็เดี๋ยวเขาพูดเองค่ะ
ได้โอเคก็จะบอกทีนะครับ ผมดูจากท่าทีแล้วนะคนไดโนเสาร์เนี่ยน่าจะเวลาไปเที่ยวน่าจะไม่ใช่เล่นๆนะครับ <laughs> เออ dance เก่งนะครับว่ายน้ำเก่งด้วย ทีนี้เรานั่นเองนะฮะก็คือผมเรียกว่ากามินเนี่ยเขาน่าจะได้แบบการเล่นดนตรีเนี่ยมาจากแบบครอบครัวที่เล่นดนตรีด้วยเนาะน่าจะอยู่กันทุกวันเลยเนี่ย มีเรื่องอะไรอีกเพื่อนๆผมให้เพื่อนถามคำถามอีก พี่น้องกี่คนตอบไปแล้วนะครับสองคนแล้วก็เต้นเก่งคือเต้นเก่งนั่นแหละแล้วเขาก็ตั้งใจเรียนเต้นมาหลายปีนะเต้นมา10 ปีแล้วครับ
이 거 그 sorry.
ได้เลยครับผม
Sorry. 아, 이거 상품 이거 뒤에서 제가 이거 뭐 상품 얘기하면 뒤에서 누가 줘야 될 것 같아요.
เดี๋ยวตอนที่เขาพูดรบกวนมีคนหยิบให้ดูหน่อยนะคะ ว่าตะกร้าไหนเป็นตะกร้าไหน
หยิบตะกร้านะฮะมา
ทุกคนไทยสองกันน้ำหนึ่งใบ ticket หนึ่งใบทุกคน3เดือน3เดือน899บาททุกคน그리고 and six 6เดือน6เดือน same same but 3 months 6 months different 990บาท
เก้า
999บาททุกคน 6 months 6 months ได้สองกันน้ำหนึ่งใบ ticket one 6 months 999บาท 3 months 899บาท 그리고 and ได้พวงกุญแจน้องวานะหนึ่งชิ้น
ได้พวงกุญแจนะครับผมหนึ่งชิ้น
<laughs> อ่า no no no.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Ticket หนึ่งใบ999บาท
ไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจเลยนี่
ได้พวงกุญแจน้องวานะหนึ่งชิ้น
อืม
Ticket one ใบ Keyring and ticket 6 months 6 months ทุกคน999บาททุกคน let's go water park. โอ้그리고 아 텀블러.
แก้วแก้วค่ะ
แก้วแก้ว
อ่าได้แก้วน้ำเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิหนึ่งใบ
ชัดขึ้นชัดขึ้นได้แก้วน้ำเปลี่ยนสีอุณหภูมิตามอะไรนะ ตามอุณหภูมิหนึ่งใบอ่ะ
ได้แก้วน้ำเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิหนึ่งใบ ticket two ใบ1,998บาททุกคนซื้อเยอะนะคะ Let's go, let's go.
เจ๊ไปเอาน้ำเย็นมาได้ดูเปลี่ยนสียังไง
And ได้กระเป๋าใส่ PVC หนึ่งใบ
กระเป๋าใส่ PVC หนึ่งใบค่ะ
นี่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 
บัตร
อ่ะ Ticket สองใบ 1,998 บาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะ คาวายทุกคน let's go, let's go water park ทุกคน
อื ม
let's go, I go, I want to go.
Go go.
아 근데 저는 진짜 이번 연도에 한번 가긴 갈 거예요.
ปีนี้ยังไงกามินก็จะไปให้ได้สักครั้งหนึ่งนะคะ สัก รอบหนึ่ง
Let's go, we together, let's go.
ไปกี่ ครั้งก็ได้ แต่ เมาเรือช่วยบอกกูด้วย
아 ทุกคน ไดเซอร์คอลเลคชันสีขาวสีขาวทุกคนสีขาว
นี่สีขาว
Yes, ticket 4 ใบ Yes. อ่ะ 6 months 3,000
Four ใบ
4 บาท ticket 4 บาท and t-shirt อ่า3,996 บาท
อืม
Good.
นี่
T-shirt.
คนบอกว่ากามินเก่งมาก
เก่งมาก
เซตนี้นะคะจะได้เสื้อยืดที่กามินใส่นะคะ แล้วก็บัตรสวนน้ำ4ใบอายุ 6 เดือนนะคะ
ๆทุกคนซื้อเยอะๆนะคะ And ไต้พวงกุญแจน้องไว้หนึ่งชิ้นเนทุ่งพัก
น้องวัน죄송합니다
ไต้พวงกุญแจน้องวานาหนึ่งชิ้นเนทุ่งพักสองใบ ticket 10ใบทุกคน9,999 บาททุกคน Ticket 10, ticket 10 ทุกคน 친구들이랑 같이 이렇게 찬스 좋을 때 놀러 가세요, 여러분.
กามินแนะนำให้ไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ ในโอกาสดีๆแบบนี้เลย
ทุกคนซื้อเยอะๆนะคะจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
การไปได้เล ย
Let's go, let's go สงกรานต์ Let's go everyone.
ๆ จะไปกับเพื่อนไปกับครอบครัวไปกับลูกกับหลานได้หมดเลยนะครับผมสนุกแน่นอนแล้วก็รับประกันว่าที่เนี่ยคือคุ้มค่ากับการไป แล้วก็เด็กๆที่เคยไปเนี่ยก็บอกว่าสนุกไม่อยากกลับกันเลย
그리고 단체로 놀러 가기 좋은 30세트가 있어요.
แล้วก็มีเซตที่เหมาะกับไปเป็นกลุ่มใหญ่ๆด้วยนะคะ
아, one year, one year, this year, this year.
เนี่ยค่ะ ไปกัน 3คนครอบครัวนะคะ
This year, this year ได้ตุ๊กตาน้องวานะสองเขาหนึ่งตัวเสื้อเล็บกรอบลูกหนึ่งชิ้น
พี่เบิร์ดลองดูเสียงเพลงไม่เข้าฮะ
Oh, <laughs> sorry, sorry, don't speak. Okay. 아, ticket 30 บาท 30 ใบ 30 ใบ อ่ะ30 30 ใบทุกคน28,500 บาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
28,500 บาทนี่คือแบบกี่คนนะครับ
30 ใบค่ะ
30 ใบ
30 ใบ
30 ใบ
เหลือ
30ใบ
ใบละไม่ถึง
단체로 놀러 가세요, 여러분.
แนะนำให้ไปเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยนะคะ
ซื้อเยอะๆนะคะ
ยิ่งไปเยอะยิ่งสนุกเพราะว่าได้เล่นกับเพื่อนๆกันอย่างปลอดภัยสนุกสนุกกันเนาะ
아, 그리고
ใครมีคำถามอะไรถามมาอีกได้นะเดี๋ยวผมอ่านเจอปุ๊บเดี๋ยวผมเอามาให้นี่เลยเขาบอกว่า
เนี่ยเคยไปเล่นเครื่องเล่นนี้ไหมคะแบบที่สวนน้ำ
today you speak very good good good
อ่ะมัน แบบ
จริงๆ
พูดมาก
จริง
Thank you.
การพัฒนาของเขาเพื่อนๆจะเห็นว่า30 วันนี่คือตอนนี้พูดเป็นแบบคนไทยเลยอ่ะ
저는 칭찬을 좋아해요. 그러니까 약간 저는 채찍보다 채찍을 주면서 하는 사람들 있잖아요. 훈교할 때. 근데 저는 당근을 줘야 더 잘하는 스타일이에요. 칭찬을 해줘야.
กามินเป็นสไตล์ที่แบบว่าต้องชมเยอะๆถึงจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ
혼 내면
บางคนอาจจะแบบถ้าดุแล้วมันจะมีวิธีสอนแบบดุแล้วก็แบบชมเยอะๆใช่ไหมของเขาต้องชมเยอะๆถึงจะเก่ง
You นี่ very very เก่ง everyday every night
ทุกคนตะกสิบได้ตุ๊กตาน้องหวาหน้าสองเขาหนึ่งตัวพร้อมใส่เลมอนน่ารักหนึ่งใบ ticket 30ใบ
อันนี้ ticket 50
มันมีคนอย่างนี้ด้วยนะเนี่ย
30
ใช่ไหม อ๋อ30
โอ้
30ใบ30,000บาท
very good speak แย่อะไรวะ
아, 쓰담 쓰담.
ลูบหัวค่ะลูบหัวค่ะ
อ้าว เดี๋ยวนะ
เหมือนเมื่อวานอะบอกว่าตบมือให้หน่อย
여기서는 어떻게 하는지 모르겠는데 한국은 잘하면 이렇게 쓰담쓰담 해주잖아.
ที่เกาหลีเขาจะแบบเวลาเก่งมากๆชมอะค่ะก็จะลูบหัวกัน
โอ้ นี่โอ้เก่ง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 
그래 서 가 끔 뭐
ไม่ได้อ่ะ
메시지
มันไม่ได้จริงๆเจ๊
주 고받을 때도 너무 잘했어 쓰 담 쓰담 이렇게
ได้อะไรล่ะ
เวลาแชทกันอย่างเงี้ยค่ะเวลาจะชมว่าแบบเก่งมากเขาอาจจะมีเขียนว่าแบบรูปๆนะอะไรอย่างงี้ด้วยเหมือนกัน
룸 룸 나
เพื่อนคิดภาพดูดิเจ๊ปูไหนแม่งพูดเก่งอ่ะแล้วผมลูบหัวเจ๊ปูอ่ะ มันไม่ได้มันเป็นแล้วแต่ที่จริงๆนี่แหละนะ
잠깐 만 แป๊บนึงแป๊บนึง Oh, sorry, sorry, sorry.
ไม่ได้ อาเจ๊ปูเป็นผู้ใหญ่เห รอ
Okay, here.
ไม่หรอกผมว่าคงแล้วแต่คนแบบน่ารัก ผมว่าเพื่อนก็ยาก เพื่อนสมมติ เป็นผู้หญิงสมมติว่าผมเดินไปเจอคนเกาหลีได้เหรอผมเจอเพื่อนผมผู้หญิง
อาจจะต้องสนิทกันในระดับหนึ่งนะคะ
ผมว่ามันต้องสนิทระดับมากๆเลยแหละ ต้องมากเลยแหละ
One year.
เพราะผมก็มีเพื่อนเกาหลีไม่เคยเห็นเพื่อนที่แท้ๆนั่งลูบหัวกันนะไม่ค่อยเห็นมีเยอะปะเตียนั่งลูบหัวกันเพื่อนสมมตินั่งกินข้าวกันแล้วส่ง
หนูก็ไม่รู้
มันไม่ได้มันพี่เป็นลูบหัวเตียเงี้ยโอ้โหเตียแม่งแปลดีจังเลยวันนี้ คนละคนคือคนลูกเนี้ยไม่คนลุกเลย
เจเจ 시스터 here อันนี้
อันนี้บัตร
โอเค
น้องแน็กบัตร
이거 언니 ได้กระเป๋าซิม beach bag หนึ่งใบปะเป็นหลายปีผู้ใหญ่สองคนเด็กอายุไม่เกิน12 ปีหนึ่งคน6,999 บาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะ.